สวัสดีครับผม Flame Drake TOPDojo หรือเฟรมชัยโสโรนะครับวันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปดูบรรยากาศการซ้อมมวยปล้ำของผมครับว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยไปไปไป เริ่มแรกเราก็จะมาวอร์มร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับจากนั้นเราก็จะยิมนาสติกครับผมด้วยการม้วนหน้าม้วนหลังซึ่งเป็นพื้นฐานการยืดหยุ่นร่างกายของมวยปล้ำนะครับ หลังจากที่เรายิมนาสติกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา bump ครับผมซึ่งการ bump ทำให้เราคุ้นชินเบาะลงเบาะอย่างปลอดภัยนะครับการ bump เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับสำหรับกีฬามวยปล้ำว่าเราจะ save คู่ต่อสู้ยังไงลงเบาะยังไงให้ปลอดภัยครับผมต่อไปเป็นท่า basic มวยปล้ำครับ Body Slam Arm Drag Drop Kick Suplex ซึ่งดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนอันตรายมากพวกเราก็จะสลับกันฝึกครับผมและได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีจากอาจารย์ของเราซึ่งเป็นมืออาชีพครับผมสำหรับคนที่อยากลองฝึกมวยปล้ำนะครับตอนนี้ TOPDojo กำลังเปิด tryout นะครับในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ครับรายละเอียดติดตามได้ทางเพจ TOPDojo หรือจะทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผมได้โดยตรงเลยครับ